ผมเองบ่าวเชียงคานก็สิมาเล่าความฝันของเจ้าของให้ เอฟ ซี ฟังหรือพี่น้องเขาฟังเนาะ เพราะมันเป็นฝันแปลกๆครับพี่น้องฝันได้ตัวเลขพร้อมเนาะ ผมฝันแต่คืนว่านครับพี่น้องเนาะ ฝันวันคืนวันที่สิบห้าครับพี่น้อง ฝันคืนวันที่สิบห้า ฝันยาวแห้งเนาะตื่นประมาณตีสอง ตื่นแล้วนอนบ่หลับจนได้ปลุกเมียขึ้นมาเว้าความฝันให้ฟังครับพี่น้องเนาะ เมียว่าจังไดเมียว่านั่นล่ะไปเอาเลขหลายพุ่นนะไปหาแต่ตัวเลขพุ่นนะครับพี่น้อง <laughs> พอดีผมได้ตัวเลขครับพี่น้องผมก็คิดอยู่ว่าผมสิเล่าความฝัน ให้ เอฟ ซี ฟังดีบ่น้อหรือจะใด ก็เฮ็ดงานไปก็คิดไปครับพี่น้องก็เลยว่ามาทบทวนอีกรอบหนึ่ง จะเว้าให้ฟังก็อาจสิดีอยู่ บางเทื่อตัวเลขอาจสิเข้าจังซี่นะพี่น้องเนาะ เกิดได้ตัวเลขมามันอาจสิเข้าเพราะว่าผมเองบ่ได้ฝันแบบนี้มาโดนแล้วครับพี่น้องเนาะรู้สึกว่าเป็นปีแล้ว บ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อครับพี่น้องเพิ่งมาฝันอีกครับพี่น้องเนาะ ฝันเป็นเรื่องเป็นราวครับพี่น้องเดี๋ยวสิเล่าให้ฟังก่อนเนาะว่าฝันแบบใด พอดีผมฝันนั่นเริ่มต้นผมฝันว่าผมสิได้ไปห้อยพวงมาลัยครับพี่น้องเนาะเฮ็ดพวงมาลัย เพื่อสิเอาไปให้อาจารย์ลงเลขว่าซั่น ผมกำลังห้อยพวงมาลัยอยู่พี่น้องพอดีเมียก็บอก ห้อยได้น้อยเดียว เมียก็บอกว่าอ่ามาเทน้ำใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวแหน่ว่าซั่น ผมก็เลยไปเทน้ำปะพวงมาลัยถิ่มก็ไปเทน้ำไปเทน้ำใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวแล้ว พอไปเทน้ำใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวแล้วผมมาสิกลับมาห้อยพวงมาลัย บัดนี้บัดเมียบอกว่าอาจารย์เอิ้นแล้วเพิ่นว่าอาจารย์เพิ่นเอิ้นแล้วเพิ่นว่า เพิ่นเอิ้นเจ้าไปแล้วเจ้าไปเฮ็ดหยังอยู่เพิ่นว่า ผมก็เลยไปไปหาอาจารย์ ไปไปพ้ออาจารย์ย่างไปไปพ้ออาจารย์คล้ายๆกันแท่หน้าย่างไป แล้วก็เป็นโพน มีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งข้างๆ พอดีอาจารย์ว่าเอาอยู่นี่ละเพิ่นว่า เอาอยู่นี่ละเพิ่นว่า แต่ว่าในความรู้สึกความฝันนั่นมันมีผู้ชายอีกคนหนึ่ง ไปนำบ่ฮู้ว่าผู้ใด คลับคล้ายคลับคลา เป็นสามคนกับผมนะ ผมก็นั่งข้างซ้ายอีกคนหนึ่งนั่งข้างข้างขวาของอาจารย์ เพราะอาจารย์กำลังทำพิธีเนาะกำลังทำพิธีบัดเมียว่า เอาขี่มอไซค์ไปส่งแหน่เพิ่นว่าผมเลย ขี่มอไซค์ไปส่งเมียก่อน เออ พอกลับมาบ่เห็นอาจารย์หม้องเก่า วันนี้อาจารย์ไปขึ้นอยู่ใน ในศาลหรือในหยังแหละจักอย่างนะคล้ายๆศาลาใหญ่จักเติบอยู่ ศาลานั้นทาสีอย่างงามเลย อยู่ในศาลา วันนี้พอผมย่างขึ้นไป อาจารย์ก็ทำพิธีอยู่ข้างใน อยู่สองคนกับผู้ชายคนนั้นแหละที่ว่าไปนำผมอ่ะ ก็แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดขาวผู้หญิงคนหนึ่ง เพิ่นว่าผมว่า โมแต่ย่างไปหันไปนี่เลยบ่ได้หยังในเขาดอกเพิ่นว่าผู้หญิงคนนั้น เพิ่นก็ให้ผมแบมือ แบมือให้เพิ่นเพิ่นก็เฮ็ด เฮ็ดมาขีดขีดใส่มือผมแล้วก็มาขีดหน้าผากผมนะคล้ายๆเจิมนะ คล้ายๆเลย วันนี้พอเราอันนี้แล้วเราให้ผม ท่องคาถา อีมีนาเพิ่นว่าอีมีนาท่องคาถาอีมีนาเพิ่นว่า มันจึงสิถอนได้เพิ่นว่า พอผมท่องหมดเรียบร้อยวันนี้อาจารย์ออกมาจากห้องเนาะอาจารย์ออกมาจากห้อง อาจารย์ผมยังบ่ทันได้ตัวเลขได้นี่ว่าซั่น เองบ่าวสิงคานก็เลยบอกอาจารย์ว่าผมยังบ่ทันได้ตัวเลขได้อาจารย์ว่านะ อาจารย์ก็เลยบอกผมว่าบ่ยากดอกเพิ่นว่า อัดวิดีโอไว้แล้วเพิ่นว่าอาจารย์ว่าเลยว่าอัดวิดีโอไว้แล้วบ่ยากอาจารย์ว่า เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งเพิ่นว่าอาจารย์เลยเปิดให้ผมเบิ่งเปิดวิดีโอในโทรศัพท์เพิ่นเบิ่ง ผมก็แนมในโทรศัพท์เพิ่นเพื่อสิได้ตัวเลขเนาะ พอเนี่ยมันไปในโทรศัพท์เพิ่นเนี่ย พอพอแล่นไปแล่นไปนะ พอจักพักหนึ่ง ตัวเลขขึ้นมาในโทรศัพท์ของอาจารย์นะ ข้างบนเนี่ยเป็นศูนย์แปด ข้างล่างเป็นหนึ่งแปดครับพี่น้อง เห็นสองตัว วันนี้ผมก็เลยว่ากับอาจารย์ว่าอาจารย์ผมจำบ่ได้ดอกต้องหาปากกาเขียนว่าซั่นเดี๋ยวผมจะเขียนเอาดอกอย่าหลงอย่าลืมว่าซั่น ก็พอดีผมจกปากกาออกก็มีคนหนึ่งเพิ่นมาหยาดปากกาผมนะเพิ่นว่าผมนี่เบิ่งแล้ว ได้ตัวเลขก็บ่บอกกันเพิ่นว่า เอาสองคนเพิ่นว่า เอามานี่ปากกาให้ข้อยเขียนเอาเจ้าจำได้อยู่ดอกว่าเพิ่นก็หยาดปากกาผมไปเขียน เพิ่นไปหากระดาษบ่ได้พี่น้องผู้หญิงคนนั้นไปหากระดาษบ่ได้ เพิ่นเลยไปเขียนใส่กาบแตก กาบแตกที่มีหน่วยนะมีหน่วยที่เป็นกาบดำๆหล่นลงมากลมๆอ่ะเพิ่นไปเขียนใส่หัน ตัวเลข เพิ่นเขียนใส่หันบัดนี้ได้ยินเสียงบ่าวที่เอิ้นผม บ่าวเสียงค้านเพิ่นว่า เขียนตัวเลขชัดๆเด้อเพิ่นว่า เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาเอานำเพิ่นว่ามื้อนี้พาว บ่าวที่เอิ้นผมเองก็เลยหูเมื่อพี่น้องบ่าวที่เอิ้นก็เลยหูเมื่อเลย หูเมื่อแล้ว นอนบ่หลับครับพี่น้องคือถอดความฝันเพราะว่ามันฝันเป็นเรื่องเป็นราวนะพี่น้องฝันยาวแฮง ก็เลย เล่าให้เมียฟังตั้งแต่ดึกตั้งแต่ตีสองครับพี่น้องเนาะว่าฝันแบบนั้นแบบนั้นเนาะ ฝันรู้สึกว่ายาวแฮงแล้วผมเองบ่าวเชียงคานก็บ่เคยฝันแบบนี้พอเทื่อพี่น้อง รู้สึกว่าโดนแฮงเป็นปีแล้วจึงได้ฝันพี่น้องเนาะ ผมเองเลยมาเล่าให้พี่น้องฟังเนาะเพื่อเป็นแนวทางครับพี่น้องเนาะ วันนี้ตัวเลขเนาะก็เฮ็ดไว้แล้วครับพี่น้องตัวเลข นี่ครับพี่น้องเนาะเป็นตัวเลข ตัวเลขที่ผมเขียนไว้นี่ก็คือตัวเลขนี่ศูนย์แปดหนึ่งแปดครับพี่น้องแนวเข้าไป แนมเข้าไปในโทรศัพท์ก็จะเป็นแบบนี้ละพี่น้องเนาะตัวเลขไม่อยู่แบบนี้ แนมเวลาเฮาแนมเข้าไปในโทรศัพท์นะ ตัวเลขมันก็อยู่แบบนี้พี่น้องนี่ตัวเลข ศูนย์แปดจะอยู่ข้างบนหนึ่งแปดจะอยู่ข้างล่างครับพี่น้องในโทรศัพท์อาจารย์ที่ในความฝันนะ ครับผมแนมเห็นชัดดีชัดเจนดีครับพี่น้องเนาะตัวเลขแนมเห็นชัดเลย ศูนย์แปดกับหนึ่งแปดแนมเห็นชัดดีจนผมคิดว่า เอ๊ะเซตคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งบ่เนาะให้ เอฟ ซี เบิ่งบ่หรือจังไดก็เลยว่าเออเฮ็ดลองเฮ็ดเบิ่งหาว่าตัวเลขมันเข้าครับพี่น้องเนาะเพื่อตัวเลขมันเข้าผมเองก็ เล่าให้ฟังก็เพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้อง คือเล่าให้ฟังเนี่ยเพื่อเป็นแนวทางเบิ่งแล้วเราต้องพิจารณาญาณได้พี่น้องเนาะ การเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเพื่อเป็นแนวทางเนาะพี่น้อง นี่ก็เป็นแค่ความฝันครับพี่น้องเนาะเป็นแค่ความฝัน แล้วก็เป็นแนวทางครับพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวผมเองบ่าวสิงคานก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งทะเบียนรถเนาะทะเบียนรถที่ผมขี่ไปส่งเมียเนาะทะเบียนเป็นทะเบียนรถผมเองครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับพี่น้องครับพี่น้องเนาะเป็นทะเบียนรถผมเองครับพี่น้องเนาะ เป็นทะเบียนรถผมเอง ก็ตัวเลขมี หกเก้าหนึ่งเจ็ดครับพี่น้อง ที่เมียบอกว่าไปส่งก่อนเนาะไปส่งเพิ่นก่อนเพิ่นว่า ก็เลยได้ขี่รถคันนี้ครับพี่น้องไปส่งเมียเนาะ ก็ให้เบิ่งทะเบียนรถนำครับพี่น้องเนาะแล้วก็ตัวเลขที่เห็น ของในโทรศัพท์อาจารย์นำก็ทะเบียนรถนำครับพี่น้องเนาะ ที่เมียบอกว่าไปส่งก่อนเนาะไปส่งเพิ่นก่อนเพิ่นว่า ก็เลยได้ขี่รถคันนี้ครับพี่น้องไปส่งเมียเนาะ ก็ให้เบิ่งทะเบียนรถนำครับพี่น้องเนาะแล้วก็ตัวเลขที่เห็น ของในโทรศัพท์อาจารย์นำก็ทะเบียนรถนำครับพี่น้องเนาะเบิ่งแล้วเฮาก็พิจารณาญาณเนาะพี่น้องผมเองบ่าวสิงคานก็ คือสิบ่มีหยังหลายครับพี่น้องเนาะก็คือสิมีแค่นี้ครับพี่น้องผมเองบ่าวสิงคานก็ขอบคุณทุกท่านเนาะที่เข้ามาเบิ่งและเข้ามาชมครับผม ผมเองก็ขอสวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับผมปังๆครับ